ดีทุกคนนะครับที่ทำของเก่านะครับ วันนี้เราจะพามาดู ร้านของเก่า ของผมนะครับ ราชาของเก่าในสมุทรสาครนะครับ อยู่บางปิ้งซอยต้นสนนะครับ วันนี้เราจะพาเที่ยวชมในร้านนะครับ ว่าเรารับซื้ออะไรบ้าง ไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู ซื้อขายของเก่ากันนะครับ ก็ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะบอกนะครับ ก็จะมี ถุงพลาสติก กระสอบ อย่าเพิ่งทิ้งนะ ใครที่มี กระสอบอยู่ตามบ้านนะครับ ขายได้นะครับ กระสอบถุงพลาสติก เนี่ยที่อยู่ตามบ้าน ของทุกคนนะ ใช้แล้วก็เก็บไว้ขายได้นะครับ ที่อื่นไม่รู้ที่ผมรับซื้ออยู่ แล้วก็ท่อ PVC สีฟ้าสีขาวสีเหลืองนะครับ ทีวีตู้เย็น แล้วก็ กระป๋องนมอะครับกระป๋องนม กระป๋องกาแฟ ปี๊บ อะไรพวกเนี้ย บรรยากาศ ในร้าน มีนี่
ทำอะไร
มึงจะเดินวนกูทำไมเนี่ย มีเหล็ก อันนี้เหล็กบาง ใครที่มีอยู่ตามบ้านนะเนี่ย เหล็กบาง ตะแกรงพัดลม จักรยานถัง สปริงที่นอน สปริงที่นอนก็เป็นเหล็กบางนะ ราคาก็เกือบ10ตอนนี้นะแล้วก็ อันนี้ขวดน้ำ ขวดน้ำนะทุกคน ขวดน้ำดื่ม แล้วก็ นี่ขวดน้ำดื่มอันนี้ไม่ได้แกะฉลากนะ ไม่ได้แกะฉลากถ้าแกะฉลากก็อีกราคาหนึ่ง อันนี้ไปเอา ข้างนอกมานะครับ ลังเบียร์ กระดาษ เหล็ก ประมาณนี้ นี่อันนี้แกะแล้ว อันนี้แกะแล้ว แกะฉลากก็อีกราคาก็จะแพงกว่าประมาณ 2-3 บาท อันนี้พลาสติกรวมตามบ้านนะ นี่ไม้แขวนนี่ก็ขายได้นะครับ ใครที่ มีอยู่ตามบ้านอย่าเพิ่งทิ้งผมบอกไว้เลยอย่าเพิ่งทิ้งเป็นตังหมดนะ นี่ ขวดนม ลองที่ผมซื้อนะก็เนี่ย ถ้าลอยน้ำก็คือใช้ได้ถ้าจมก็ใช้ไม่ได้นะ เนี่ย ดูนะสีดำนะสังเกตเราไปลอยน้ำให้ดู นี่กล่องกระดาษ นี่ ติ๊กรวมสีดำ ลอยน้ำ เป็นอันใช้ได้ แล้วก็ลังเบียร์ ลีโอสิงห์ช้าง หงกลมน้ำหวาน เล็กแล้วใหญ่ นี่ขาดไม่ได้เลยนะของแพง อย่าได้ทิ้งเลยครับ อันนี้หน้าร้านผมซื้ออยู่60 บาท มีอยู่4 ลูก ของแพงนะโลละ60นะ โลละ60ตอนนี้ ใครมีอยู่ตามบ้านก็ เก็บไว้ขายได้แล้วก็ กระดาษ จับจู้ นี่ กระดาษขนมกล่องขนมกล่องยาอะไรพวกเนี้ย แล้วนี่ขาวดำ นี่ขาวดำก็อีกราคาหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ นี่กระสอบ แล้วก็ ขวดแก้ว นี่นะขวดแก้วนะทุกคน ขวดแก้วก็เกือบ2 บาท อ๋อนี่ค่ะนี่ ปีเนียมปีเนียม ปีเนียม ปีเนียมแล้วก็สแตนเลส ปีเนียมแล้วก็สแตนเลส ก็ประมาณนี้
ยาใช้ได้ปะวะ
นี่ประมาณนี้ นี่ก็จะเจอ นี่พวกปีเนียมนะ ก็จะเจอตาปั๊มอะไรดิอะไรฮะ
ไม่รู้เลย
นี่ปั๊มอย่างนี้
เออ
เป็นเปล่า
ไม่ดีแล้ว
ไหนดูดิใช้ได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไง
ใช้ได้ก็ขายมาใช้ไม่ได้ก็ขายแล้วเลย
เอาใช้ได้ก็ไม่ขายขายก็มีตังไงทิ้งไง นี่เป็นปั๊มวันที่
ยาเมื่อวันนั้นยัง
ปั๊มวันที่นะ อันนี้สแตนเลสแกะ ทุบพลาสติกออกก็เป็นสแตนเลส ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรวะโซดา ขวดโซดาเนี่ย โซดาก็เกือบ3 บาทนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใน YouTube ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน นี้เหล็กหนาเพิ่งออกไปนะประมาณ10 ตัน นี่มาใหม่ของใหม่ แล้วก็สายรัดนะทุกคนก็ซื้อเหมือนกันนะสายรัดเนี่ย เดี๋ยวก็ คัดขวดหรือว่า ทำอะไรก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าซื้อขายกันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ